สวัสดีค่ะพบกับขวัญช่องหลุดโลกนะคะ เพื่อนๆ ใครมีเสื้อเชิ้ตไหมคะทรงโอเวอร์แล้วก็เป็นแบบว่าลายริ้วแบบที่ขวัญใส่อยู่นี่นะคะ แล้วก็แบบเบื่อเบื่อไม่รู้ว่าจะใส่ยังไงดี จะแต่งยังไงดีนะคะ วันนี้ขวัญมีไอเดียมาให้ดู ห้า แบบด้วยกันนะคะ กับเสื้อตัวเดิมตัวเนี้ยตัวเก่าตัวเก่งตัวน่าเบื่อของเรานะคะ เป็นลายริ้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะทรงโอเวอร์หน่อย ส่วนถ้าใครชอบอันนี้ก็พุ่งไปได้เลย เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ ตอนนี้ขายอยู่นะคะ ก็ว่าแล้วก็ไปดูลุคแรกกันเลยค่ะ
มากันที่ลุคแรกค่ะ กับวันสบายๆค่ะ ไม่ว่าจะไปเที่ยวคาเฟ่หรือว่าจะไปต่างจังหวัดนะคะ ก็แค่เอามาจับใส่คลุมค่ะ คู่กับกางเกงยีนขาสั้นนะคะ ส่วนเสื้อข้างในก็เลือกได้เลยค่ะ ว่าจะเป็นเสื้อกล้ามหรือว่าจะเป็นเกาะอกได้หมดค่ะ ส่วนถ้าเรารำคาญนะคะ ติดกระดุมเม็ดหนึ่งก็ได้ค่ะ เพื่อที่ว่าเสื้อจะได้ไม่ไหลไปไหลมานะคะ อาจจะเอาเสื้อสอดเข้าไปในกางเกงเพิ่มความเก๋ไก๋ค่ะ ก็เป็นลุคสบายๆค่ะสำหรับลุคนี้ มาต่อกันที่ลุคที่สองค่ะ ลุคนี้ก็ยังคงมีความสบายๆนะคะ ลุคนี้เราจะใส่กับคู่กับกางเกงผ้ายืดนะคะ กับคัชชูที่มีเชือกผูกให้ดูมีความลำลองลำลองแล้วก็แอบมีสไตล์เท่ๆนิดนึงนะคะ ส่วนของกางเกงนะคะ ถ้าใครไม่มีผ้ายืดแบบนี้นะคะ ก็เป็นกางเกงยีนก็ได้ค่ะ แต่ให้มันเป็นทรงเดฟหน่อยค่ะ ก็จะเข้ากับลุคนี้เลย ลุคนี้นะคะ ต้องติดกระดุมคอค่ะ แล้วก็ถกแขนเสื้อขึ้นมานะคะ ให้อยู่ใต้ศอกนะคะ จะเท่มากๆเลยค่ะ เปลี่ยนกระเป๋าได้นะคะ เพราะว่ากระเป๋าใบเมื่อกี้เป็นสีขาวนะคะ อันนี้เป็นสีครีมค่ะ เพราะว่าเสื้อตัวนี้เป็นริ้วสีขาวกับครีมนะคะ สลับกันก็เราเลือกกระเป๋าให้สีแมทกับเสื้อค่ะ และสีของกระเป๋าก็จะได้แมทกันกับรองเท้าไปด้วยค่ะหากใครไม่ชอบติดกระดุมนะคะ เราก็ปลดกระดุมได้ค่ะ ก็ยังคงความมีสไตล์อยู่นะคะ สำหรับลุคนี้ค่ะ ไปต่อกับลุคที่สามค่ะ ลุคนี้ยังคงความเท่อยู่ค่ะ แต่แอบหวานด้วยการใส่คู่กับกางเกงผ้าขาสั้นนะคะ แล้วก็รองเท้าส้นสูงนะคะ แบบเปลือยค่ะ หนีบกระเป๋าผ้าคลาสสักใบหนึ่งค่ะ ให้สีเข้ากันกับเสื้อนะคะ ก็จะมีความกลมกลืนหวานละมุนปนเท่เลยค่ะ และที่ขวัญเลือกใส่กับรองเท้าส้นสูงแบบเปลือยนะคะ เพื่อจะเน้นให้เรียวขายาวมากขึ้นค่ะ จะใส่เป็นคัชชูปิดก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบเปลือยแบบนี้นะคะ จะทำให้ช่วงขาดูยาวโปร่งสูงมากกว่าค่ะ
Feel like I need you in my arms. It's something about the way you look when you sit your child, baby. Yeah, Yeah. Smile like there's no
ไปต่อที่ลุคที่สี่นะคะสำหรับคนไม่ชอบใส่ขาสั้นตัวนี้เป็นกางเกงยีนนะคะ สีขาวค่ะ แล้วก็ขากระบอกใหญ่นะคะ ลุคนี้ต้องเอาเสื้อใส่ในกางเกงนะคะ แล้วก็กางเกงยีนทรงนี้นะคะ เป็นทรงที่กำลังฮิตอยู่ค่ะ
Yeah, yeah. I wait as long as it takes.
เลือกกระเป๋านะคะ คาดอกเก๋ๆเท่ๆค่ะ ก็จะได้เข้ากันกับลุคนี้ค่ะ
'Cause I see the way
ส่วนรองเท้านะคะ เลือกเป็นแบบสลิปออนค่ะ สีนี้เป็นสีเดียวกับเสื้อนะคะ เป็นสีออกแบบว่าครีมครีมเบจเบจนิดนึงค่ะ
is craving. I'm just wishing I can be with you. I feel like I need you in my arms.
หรือจะใส่เป็นสลิปออนสีขาวก็ได้ค่ะ จะได้เข้ากับกางเกงด้วยนะคะ ก็คือเลือกใส่ได้ทั้งสองสีนะคะ ให้สีมันเข้ากันกับชุดของเราค่ะ
So just smile like there's no one watching you. You got nothing to hide.
มากันที่ลุคสุดท้ายค่ะ ลุคนี้เปิดคอนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่สร้อยมุกหน่อยค่ะ ให้เข้ากัน ใส่ตุ้มหูมุกด้วยเล็กๆนะคะ ก็จะได้ความเท่ด้วย หรูหราด้วย เป็นทางการนะคะ หิ้วกระเป๋าหนังสักใบค่ะ จับคู่กับกางเกงผ้านะคะ ใส่คัตชูค่ะ ขวัญเลือกคัตชูสีครีมนะคะ ให้เข้ากันกับเสื้อค่ะ
I wait as long as it takes. I'll be waiting, I'll be waiting till you're ready. Yeah. 'Cause I see the way you're winning. You got something that inspires everyone who's lost their vision. You got something that everyone is craving. I'm just wishing I can be with you. I feel like I need you in my arms. It's something about the way you look when you sip your chai. You got nothing to hide. Nothing to hide. Yeah, your future's so bright.
เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ขวัญขอให้ทุกคนนะคะ สนุกกับการแต่งตัวค่ะ แล้วเรามาพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย